นโยบายที่ให้ต่างด้าวเข้ามาอยู่ในกรณีพิเศษ แล้วก็อาจจะได้ เป็นสัญชาติไทยไปด้วยครับขณะเดียวกันก็คือสามารถจะมาซื้อที่เป็นเจ้าของเองได้ในกรณีพิเศษ แล้วก็ได้มีที่เป็นของตัวเองได้เลย โดยไม่จำกัดเลยว่าจะซื้อเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ก็ได้ สมมุติว่ามีเงินมากก็ซื้อได้มากตาม ถูกไหมครับคำถามนี้ขอ
ข้อมูลเรื่องสัญชาตินี่ก็ยังไม่แน่ชัด แต่ว่าผมคิดว่าเรื่องสัญชาติเนี่ยมันก็ ไม่ง่าย ไม่ง่ายนะฮะ เพราะว่าไอ้การที่จะมาแปลงสัญชาติอะไรเนี่ยนะครับมันต้องมีขั้นตอนกันหลายอย่าง นะฮะแต่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับสำหรับรัฐบาลชุดนี้เพราะว่าไอ้การ ออก บัตรประชาชน หรือว่าอะไรแปลกๆใหม่ๆที่พวกเราไม่เคยเห็นเราก็ได้เห็นแล้วเป็นกระตากเลยเป็นเขาเรียกเป็นเข่งเลยนะฮะที่ถ่ายเห็นภาพจากทางสื่อที่จับได้เอามาให้ดู ทั้งที่อะไรทราบไหมฮะ ชนเผ่านะฮะที่อยู่รอบๆอยู่ในพื้นที่ของเมืองไทยเนี่ยเกิดแต่ว่าอยู่ตามตะเข็บชายแดนเนี่ย นะครับ ต่อสู้มาหลายสิบปีไม่เคยได้เลยยากมากที่จะได้เป็นสัญชาติไทยได้บัตรประชาชนไทย นะครับต่อสู้มาหลายๆสิบปีเลย นะฮะตั้งแต่เกิดจนโหบางที เปลี่ยนรุ่นไปแล้วเนี่ยนะครับจน เจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ของเราเนี่ยครับต้องทำเหรียญ แล้วก็ ปั๊มข้างถังไทยให้นะฮะให้กับชนเผ่าว่านี่เขาเป็นคนไทย นะฮะว่าท่าน ลักษณะว่าท่านรับรอง นะครับถ้ามีเหรียญนี้ห้อยอยู่เนี่ยครับก็คือคนที่สามารถ อยู่ในประเทศไทยได้ แต่สำหรับในปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับ กลายเป็นว่าบุคคลเหล่านั้นเนี่ยนะครับบางคนเนี่ย ยัง มีสัญชาติไทยไม่ได้เลย แม้กระทั่งบางคนนี่นะครับเด็กๆบางคนเนี่ยที่ทำชื่อเสียงให้กับประเทศชาติของเราเนี่ยนะครับโอ้โหต้องมาแก้ไขต้องมาทำอะไรเยอะมากนานมากกว่าจะให้เขามีสัญชาติไทยเพื่อไปแข่งขัน ทำชื่อเสียงให้กับประเทศไทย นี่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเร็วๆนี้ก็มีมาที่ผ่านมาใช่ไหมฮะแต่ บางกลุ่มบางจำพวกที่เข้ามาเนี่ย สามารถมีได้เลยหนวดเคราเต็มไปหมด มันไม่ใช่ DNA ของไทยเลย นะฮะไม่ใช่ เนื้อเชื้อไขหรือว่าเป็นอะไรที่มันเป็นโซนเอเชียของเราเลยนะฮะ มาแล้วก็มามีบัตรประชาชนมามีอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับเต็มไปหมดเลยนี่คือสิ่งที่ มันสร้างมันทำให้เราได้เห็นแล้วก็ได้ข้อเปรียบเทียบว่า ผมก็ต้องพูดเน้นๆนะครับว่ารัฐบาลชุดนี้นะครับทำสิ่งเหล่านี้เนี่ยครับเพื่ออะไร นะครับถ้าไม่ขายชาติขายแผ่นดินจริงๆเนี่ยนะครับไม่มีใครเขาทำอย่างนี้จริงๆนะฮะฉะนั้น เราต้องยอมรับว่าใครจะว่าสถานีของเราเนี่ยนะครับหรือสิ่งที่พวกเราพูดเนี่ย มันเอาการเมืองเข้ามาเกี่ยวไหมทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับการเมือง แม้กระทั่งการขายชาติขายแผ่นดินนี่ก็เพราะการเมืองทำให้เราเป็นอย่างนี้ทำให้ชาติของเราต้อง ถูกแบ่งแยกออกไป ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่กับการเมืองเราอย่ามาแก้ไขแก้ตัวว่าเฮ้ยพวกเราไปพูดการเมืองพูดอะไรอย่าเราไม่หลอกตัวเองไม่โกหกตัวเองเราพูดการเมืองและเราก็ไม่ต้องการให้จะมีรัฐบาลอย่างนี้เพราะเราต้องการรักษาผืนแผ่นดินของเราให้อยู่รอดปลอดภัย ทรายสักหนึ่งเม็ดเราก็ไม่ต้องการให้กระเด็นออกไปเพราะบรรพบุรุษของเรานะครับพระมหากษัตริย์ของเรานำการต่อสู้ประชาชนของเราเนี่ยนะครับที่ไปร่วมต่อสู้กับพระองค์ท่านเนี่ย ตายเอาเลือดทาแผ่นดินกันมากมายนั่นคือบรรพบุรุษไทยของเราที่รักษาผืนแผ่นดินมา ฉะนั้นเราไม่ยอมให้ไอ้ทหารขายชาติพวกนี้เนี่ยนะครับ แผ่นดินของเราไปขายเด็ดขาด นะครับเราก็ต้องต่อต้านตรงนี้ต่อไปครับก็ต้องช่วยกันครับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งหลายครับ
ครับขอบคุณครับพี่เกิด